เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนอายุ เก้าสิบ ยังแข็งแรงเดินได้คล่องพูดจาฉะฉาน ใช้ชีวิตเหมือนคนหนุ่มสาว ในขณะที่บางคนอายุแค่ ห้าสิบ กลับป่วยเป็นโรคสารพัดเดินขึ้นบันไดนิดเดียวก็เหนื่อยหัวใจก็อ่อนล้าระบบย่อยก็รวนทั้งหมดนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาแต่อยู่ที่พฤติกรรมในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะสิ่งที่เรากิน ใช่ครับ อาหารที่เรากินทุกวันคือปัจจัยสำคัญที่กำหนดว่า เราจะสุขภาพดีหรือเจ็บป่วยง่าย จะอายุยืนหรือเสื่อมเร็วแบบไม่รู้ตัว วันนี้ผมจะพาคุณไปดูว่า คนที่อายุยืน เขากินอะไรกันทำไมแค่เลือกอาหาร ให้ถูกร่างกายถึงแข็งแรงขึ้นห่างไกลโรค และยังดูหนุ่มสาวกว่าวัยจริง เริ่มจากหลักง่ายๆที่คนญี่ปุ่นเรียกว่าฮอเรฮชิ บูเลติน หมายถึงกินแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่อยากกินอยากกิน จนจุกอยากกิน เพราะอยากล้างจานให้หมด การกินแบบนี้ช่วยให้ร่างกายไม่ทำงานหนักเกินไประบบย่อยไม่ล้า และร่างกายได้พักจากการเผาผลาญอยู่ตลอดเวลา ต่อมาคือเรื่องของประเภทอาหาร คนที่อายุยืนเขาไม่ใช่คนที่กินของแพง แต่คือคนที่กินของเรียบง่ายเป็นธรรมชาติและกินสม่ำเสมอ กลุ่มอาหารแรกที่คุณควรกินทุกวันคือ ผักหลากสี ผักใบเขียวเข้มอย่างคะน้าบรอกโคลีป่วยเล้ง ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบภายในและยังดีต่อหัวใจอีกด้วย ผักสีส้มอย่างแครอทหรือฟักทองก็ช่วยเรื่องสายตา ส่วนผักสีม่วงอย่างกะหล่ำม่วงหรือมะเขือม่วงมีสารที่ช่วยชะลอความชราได้อย่างไม่น่าเชื่อ ถัดมาคือถั่วและธัญพืช อัลมอนด์เมล็ดฟักทองถั่วลิสงรวมไปถึงข้าวกล้องข้าวไรเบอรี่ สิ่งเหล่านี้มีไขมันดีโปรตีนใยอาหารและช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดี กินเป็นประจำสมองก็สดใสหัวใจก็แข็งแรง อาหารอีกกลุ่มที่ขาดไม่ได้คือ ปลาทะเลน้ำลึก อย่างแซลมอนปลาทูหรือปลาซาบะ เต็มไปด้วยโอเมก้าสามที่บำรุงสมองลดความดันโลหิต และลดไขมันเลวในร่างกาย แต่ต้องระวังเรื่องการปรุงอย่าทอดจนกลายเป็นของมันเลี่ยน กินแบบนึ่งย่างหรือต้มจะดีกว่า ผลไม้ก็สำคัญแต่อย่าเลือกที่หวานจัด ฝรั่งแอปเปิลมะละกอหรือเบอร์รี่มีวิตามินสูงน้ำตาลต่ำ และช่วยให้ระบบขับถ่ายทำงานดีขึ้น กินเป็นของว่างแทนขนมหวานแค่เปลี่ยนเท่านี้ก็รู้สึกสดชื่นขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ส่วนเครื่องดื่มนั้นน้ำเปล่ายังไงก็ดีที่สุด แต่ถ้าจะให้ได้ประโยชน์เพิ่มลองจิบ ชาเขียว วันละถ้วย มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงช่วยให้สมองสดชื่น และยังลดความเสี่ยงโรคหัวใจด้วย แล้วเราควรเลี่ยงอะไรบ้าง คำตอบคือของที่เรากินกันทุกวันนั่นแหละครับ น้ำตาลตัวเร่งความแก่เงียบๆที่ทำให้เซลล์เสื่อมเร็ว ของทอดเต็มไปด้วยไขมันทรานก่อให้เกิดการอักเสบ อาหารแปรรูปโซเดียมสูงสารเคมีเพียบทำให้ไตทำงานหนักโดยไม่รู้ตัว และแอลกอฮอล์ในปริมาณมากไม่ได้ช่วยให้หลับสบายอย่างที่เข้าใจ แต่มันทำลายตับทำลายสมองและยิ่งดื่มยิ่งเสื่อมเร็ว อาหารที่ทำให้อายุยืนไม่ใช่อาหารวิเศษ ไม่ใช่สมุนไพรหายาก แต่คือความใส่ใจในการเลือกกินของทุกวัน อาหารไม่ใช่แค่เติมท้องให้อิ่ม แต่คือพลังที่เราป้อนเข้าไปให้ร่างกายทุกวัน และเมื่อเราป้อนสิ่งดีๆร่างกายก็ตอบแทนเราด้วยพลังชีวิตและอายุที่ยืนยาวขึ้น ถ้าคุณลองมองคนอายุยืนจากทั่วโลก โดยเฉพาะในพื้นที่ที่เรียกว่า Blue Zones อย่างที่โอกินาวาในญี่ปุ่น ซาร์ดิเนียในอิตาลีหรือคอสตาริกา พวกเขากินอาหารเรียบง่ายไม่ขัดสีไม่แปรรูปไม่ผ่านกระบวนการ กินผักเยอะกินเนื้อแต่น้อยกินร่วมกันกับครอบครัว กินด้วยความสุขไม่ใช่กินเพื่อระบายความเครียด อายุยืนไม่ใช่เรื่องฟ้าลิขิตแต่คือผลของสิ่งเล็กๆที่เราทำทุกวัน เริ่มจากสิ่งง่ายที่สุดคือสิ่งที่วางอยู่บนจานของคุณ เปลี่ยนจากของหวานเป็นผลไม้ เปลี่ยนจากอาหารมันๆเป็นผักต้ม เปลี่ยนจากน้ำอัดลมเป็นน้ำเปล่า เปลี่ยนจากกินให้พุงแตกเป็นกินแค่พออิ่ม คุณไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนทุกอย่างในวันเดียว แต่ถ้าคุณเริ่มเปลี่ยนทีละนิดอีกไม่นานคุณจะรู้ว่า สุขภาพดีอายุยืนและชีวิตที่มีพลังมันเริ่มจากจานอาหารของวันนี้นี่แหละ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่จะช่วยให้คุณมีชีวิตที่ดีขึ้นในทุกวัน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ